เริ่มต้นโลกใหม่ด้วยพลังอัสนีไร้เทียมทาน ตอนที่ 38 นี่มันทักษะการต่อสู้ระดับ S สายเวทมนต์เขาใช้อาวุธยาวประเภทหอกไม่ใช่อย่างนั้นหรือทำไมถึงมีวิชาสายเวทมนต์ได้ล่ะ ที่แท้ก็เป็นวิชาอัศนีสวรรค์ของวิทยาลัยธาตุ ทั้งวิทยาลัยธาตุมีคนใช้ทักษะการต่อสู้ระดับ S ได้แทบจะนับคนได้ แต่ว่าสีจิ้งหมิงเด็กปีหนึ่งจากวิทยาลัยศาสตรากลับทำได้ซะงั้น อธิการบดีสียังต้องดูต่อหรือเปล่า แค่นี้แหละไม่ต้องดูแล้ว เพิ่งจะอยู่แค่ปีหนึ่งก็สำเร็จวิชาไปแล้วหนึ่ง ทักษะการต่อสู้ระดับ S สีจิ้งหมิงเธอทำได้ดีมาก ทรัพยากรการฝึกฝนระดับ S จะถูกส่งตามไปให้ในภายหลัง ขอบคุณสำหรับคำชมครับอธิการบดีสี เฮ้อนึกไม่ถึงเลยว่าเตรียมตัวมาขนาดนี้แล้วก็ยังแพ้จนได้ ถ้ารู้แต่แรกว่าสีจิ้งหมิงจะเก่งกาจราวกับปีศาจขนาดนี้ ตอนนั้นก็น่าจะทุ่มทุกอย่างดึงตัวมาเข้าจิงต้าให้ได้ ขอประกาศว่าการแข่งขันทัศนศึกษาในครั้งนี้ได้จบลงแล้ว อันดับ 1-3 มีดังนี้ อันดับที่ 3 คือ มหาวิทยาลัยพลังวิเศษจิ้นเฉิง ได้รับโควต้าทรัพยากร 27.5% อันดับที่ 2 มหาวิทยาลัยพลังวิเศษชิงจิง ได้รับโควต้าทรัพยากร 31.5% อันดับที่ 1 มหาวิทยาลัยพลังวิเศษโมตู ได้รับโควต้าทรัพยากร 41%แถมยังได้รับสิทธิ์ในการเลือกแบ่งสรรปันส่วนก่อนด้วย ชนะแล้วโมตูของพวกเราได้ที่ 1พลิกสถานการณ์กลับมาได้พี่หมิงเท่สุดๆไปเลย แชมป์5สมัยซ้อนพวกเราทำได้แล้ว นอกจากนี้ทรัพยากรที่จัดสรรให้กับทั้ง3มหาวิทยาลัยในครั้งนี้ คือพืชพันธุ์ดอกไม้หายากที่ปลูกไว้บริเวณรอบนอกของรังปีศาจ ในวันพรุ่งนี้นักศึกษาใหม่ทุกคนจะเข้าไปเก็บเกี่ยวในสวนเพาะปลูก โดยมีอาจารย์ของแต่ละมหาวิทยาลัยเป็นผู้นำทีม หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นแต่ละมหาวิทยาลัยจะจัดตารางเรียนการสอนเป็นเวลาครึ่งเดือนด้วยตนเอง แยกย้ายได้ อาจารย์สี ผมยังไม่ยอมรับผลนี้ครับ ท่านช่วยให้ผมสู้กับสีจิ้งหมิงตัวต่อตัวสักทีได้ไหมครับ ถ้าแพ้ผมจะเป็นคนออกทรัพยากรเอง แต่ถ้าชนะทรัพยากรที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ ต้องยกให้พวกเราตามเดิม นายมั่นใจแค่ไหน ทักษะต่อสู้ระดับ S สายเวทของสีจิ้งหมิงต้องใช้เวลาไล่ 1-2 วินาที ถ้าดวลเดี่ยวผมชนะแน่นอนครับ จุดจบแบบนี้ฉันเองก็ยอมรับไม่ได้เหมือนกัน เอาตามที่นายว่าก็แล้วกัน ช่วงเวลาที่อาจารย์จะสอนในครึ่งเดือนหลัง เธอเตรียมจะจัดสรรยังไง เข้าถ้ำปีศาจแล้วล่าสังหารอสูรต่อ ต่อสู้ฆ่าฟันติดต่อกันมาเกือบ1 เดือน เธอไม่เหนื่อยบ้างเหรอ เหนื่อยครับ แต่มีแค่วิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้ความแข็งแกร่งของผมพัฒนาขึ้นได้อย่างรวดเร็ว วิกฤตความเป็นความตายช่วยขัดเกลาผู้คนได้จริงๆนั่นแหละ แต่ชีวิตคนเราต้องมีความตึงบ้างหย่อนบ้างถึงจะยืนยาว เธอต้องเข้าใจหลักการข้อนี้ด้วย ศิษย์เข้าใจครับ เดี๋ยวพอจบการทัศนศึกษากลับไปที่มหาวิทยาลัยแล้วผมจะพักผ่อน อีกเรื่องหนึ่งครับผู้อำนวยการหลิงผมไปเจอบ่อน้ำแห่งหนึ่งในถ้ำปีศาจ ฟังจากที่เธอเล่านั่นคือโลหิตบริสุทธิ์ของจักรพรรดิสัตว์อสูรขั้น 9 อย่างแน่นอน จัดเป็นทรัพยากรการบำเพ็ญระดับ SSS แน่นอนว่าส่วนที่เธอซึมซับเข้าไปนั้นน่าจะเป็นของที่ถูกเจือจางแล้ว ไม่อย่างนั้นลำพังแค่โลหิตบริสุทธิ์ของจักรพรรดิสัตว์อสูรเพียงหยดเดียว เธอไม่มีทางซึมซับมันได้ไหวหรอก ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมเธอถึงซึมซับมันได้โดยตรง น่าจะเกี่ยวข้องกับทักษะการต่อสู้ สายกายาที่เธอเรียนมา คงต้องลองไปถามอาจารย์ของเธอดู แล้วก็ลัทธิจันทาโลหิตฉันไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ น่าจะไม่ใช่ลัทธิใหญ่อะไร ไม่ต้องไปใส่ใจมากนักหรอก ผมเข้าใจแล้วครับ พักสักหน่อยก่อนเถอะ เธอน่าจะเหนื่อยแล้ว จิ้งหมิงขอแนะนำให้รู้จักนะ นี่คือน้าเล็กของฉัน โจอิง เธอเป็นหัวหน้าผู้ดูแลใหญ่ของฐานเสบียงซุยอันน่ะ สวัสดีครับหัวหน้าโจ ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นหรอก เรียกว่าน้าโจก็พอแล้ว นี่คือบัตรแบ็กโกของตระกูลซ่ง ต่อไปเวลาเธอซื้อสินค้าในเครือตระกูลซ่งจะได้รับส่วนลด 20% ทั้งหมด บัตรแบ็กโกตระกูลซ่ง ฉันจำได้ว่าธุรกิจของตระกูลซ่งครอบคลุมแทบทุกด้าน ทั้งชุดเกราะอาวุธ สมุนไพรหายาก ยาเม็ดและน้ำยาต่างๆ ลดตั้ง 20% นี่มันมีมูลค่ามหาศาลขนาดไหนกันนะ นายรับไว้เถอะ พอดีอุปกรณ์นายต้องอัปเกรดบ่อยด้วยนี่ นี่ฉันกำลังโดนสาวรวยเลี้ยงดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย คุณนักเรียนสีขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม สินค้าใหม่ของบริษัทอุปกรณ์ป้องกันของพวกเราสนใจลองนำไปใช้ดูไหม พวกเราคือบริษัทอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในประเทศช่วยพิจารณา คุณพี่สีขอแอดเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้พวกเราเถอะ วันหลังมาฝึกซ้อมด้วยกันนะ พวกเราคือเว็บบอร์ดผู้มีพลังพิเศษที่ใหญ่ที่สุด ขอสัมภาษณ์ก่อนได้ไหม แล้วค่อยหาจังหวะถ่ายวิดีโอคุณก็ได้ ช่วงบ่ายวันเดียวกัน จีหลานต้องการประลองกับเธอหนึ่งรอบ ของเดิมพันฝั่งมองจิงต้าคือทรัพยากรในครั้งนี้ 20% ส่วนของเดิมพันฝั่งพวกเราคือบัตรผ่านโบราณสถานครึ่งหนึ่ง เธออยากจะสู้ไหม บัตรผ่านโบราณสถานนั่นคืออะไรงั้นเหรอครับ บัตรผ่านโบราณสถานก็คือตั๋วผ่านเพื่อเข้าไปยังซากอารยธรรมโบราณ ที่พวกเราดึงตัวความช่วยเหลือระดับ S เข้ามาก็เพื่อบัตรผ่าน 40 ใบนี่แหละ ในเมื่อตอนนี้เธอได้ที่หนึ่งบัตรผ่านย่อมตกเป็นของพวกเธอทั้งหมดตามธรรมดา พวกเราก็เลยรู้สึกเจ็บใจอยู่บ้าง ในวิชาประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมัวตูบอกไว้ว่า ก่อนหน้าอารยธรรมยุคปัจจุบันยังมีอารยธรรมโบราณอยู่อีกยุคหนึ่ง อารยธรรมโบราณเองก็มีทั้งสัตว์ร้ายและผู้มีพลังพิเศษดำรงอยู่เช่นกัน ระดับการพัฒนาของอารยธรรมเรียกได้ว่ารุ่งโรจน์ ไม่เพียงแต่เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์จะก้าวหน้าเท่านั้น แต่ความเข้าใจเกี่ยวกับพลังวิเศษลึกซึ้งอย่างยิ่งอีกด้วย เพียงแต่ไม่รู้ทำไมเมื่ออารยธรรมโบราณพัฒนาไปจนถึงจุดสูงสุดจู่ๆก็สูญสิ้นไป และถูกฝังกลบลงไปใต้ดินลึก จนกระทั่งหลายพันปีต่อมา มีผู้มีพลังวิเศษปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง จึงได้เริ่มขุดซากโบราณสถานเหล่านั้นขึ้นมาใหม่ วิธีการฝึกฝนพลังวิเศษระดับสุดยอดและทักษะการต่อสู้ระดับ SSS ก็ล้วนได้มาด้วยวิธีนี้ ซากโบราณสถานเหล่านี้บางแห่งสามารถเข้าไปได้เลย บางแห่งต้องใช้บัตรผ่าน ส่วนที่เข้าไปได้เลยนั้นถูกกวาดต้อนเอาของไปจนเกลี้ยงหมดแล้ว นั่นมันบัตรผ่านโบราณสถานนี่นะรีบแย่งมาเร็วเข้า มันเป็นของฉันไสหัวไปซะ ดังนั้นบัตรผ่านถึงได้เป็นที่แย่งชิงกันขนาดนี้ บัตรผ่าน 40 ใบนี้ใช้สำหรับโบราณสถานอารยธรรมหมายเลข 9 ซึ่งจะเปิดปีละครั้ง ผู้มีพลังระดับ 4 ถึงระดับ 6 เท่านั้นถึงจะเข้าไปได้ หากเธอชนะจีหลานได้ ฉันจะมอบให้เธอ1ใบ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเธอแล้ว ถ้าไม่เต็มใจก็ไม่เป็นไรนะ เพราะถึงยังไงเวทีประลองก็คับแคบ ซึ่งได้เปรียบสำหรับจีหลาน ท่านอาจารย์ใหญ่ทั้งสองผมตกลงครับ ดี ถ้างั้นฉันจะไปบอกจีหลานให้สถานที่คือลานประลองที่ฐานเสบียง นึกไม่ถึงเลยว่าเธอจะตอบตกลงง่ายขนาดนี้มั่นใจมากเลยสินะ ก็พอไหวน่าจะมีโอกาสชนะประมาณ9ส่วนละมั้ง โอกาสชนะตั้ง9ส่วนเนี่ยเรียกว่าแค่พอไหวอย่างนั้นหรือ จริงๆแล้วผมแค่ถ่อมตัวนะผมคิดว่าผมมั่นใจเต็มร้อยเลยล่ะ เธอนี่น่าถ้าสีผิงกับจีหลานรู้ว่าเธอมีความมั่นใจเต็มร้อยไม่รู้ว่าจะคิดยังไงบ้าง กล้ารับคำท้าจริงๆด้วยแฮะงั้นก็อย่าถือว่าฉันไม่เกรงใจก็แล้วกัน อาจารย์ใหญ่สีถึงตอนนั้น ถ้าผมทำร้ายสีจิ้งหมิงบาดเจ็บขึ้นมาก็คงไม่เป็นไรใช่ไหม วางใจเถอะอาจารย์ใหญ่ของทั้ง3มหาวิทยาลัย และเหล่าอาจารย์นักเรียนมากมายจะไปรวมตัวกันที่นั่น นายแค่ทำให้เต็มที่ก็พอถ้ามีอันตรายอะไรเดี๋ยวก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเอง สีจิ้งหมิงอย่าโทษที่ฉันลงมือโหดเหี้ยมไปก็แล้วกันณโซนเวทีลานประลอง การดวลกันของระดับเอสทั้งสองคนน่าคาดหวังจริงๆ นั่นน่ะสิทั้งสองฝ่ายต่างก็เป็นระดับ3ใครจะแพ้ใครชนะยังไม่แน่นอนเลย ถ้าเป็นพื้นที่ป่าข้างนอกวิชาสายฟ้าสวรรค์ของสีจิ้งหมิงชนะใสๆแน่นอน แต่บนเวทีประลองน่ะพูดยากมากแฮะ ใช่เพราะว่าจีหลานเป็นผู้มีพลังวิเศษสายเสริมกำลังระยะประชิด ก็ต้องรอดูว่าสีจิ้งหมิงจะเหลือไพ่ตายอะไรอยู่อีกเท่าไหร่ ยังมีคนคิดว่าสีจิ้งหมิงมีไพ่ตายอื่นอยู่อีกอย่างนั้นหรือทักษะการต่อสู้ระดับเอสเชียวนะ เขาอยู่แค่ปีหนึ่งเรียนได้หนึ่งวิชาก็นับว่าปาฏิหาริย์แล้ว จะไปมีวิชาที่สองได้ยังไงกัน คิดว่าทักษะการต่อสู้ระดับเอสมันเรียนง่ายขนาดนั้นหรือยังไง สีจิ้งหมิงมาแล้ว สีจิ้งหมิงพวกเราเชียร์นายอยู่นะ มหาวิทยาลัยมัวตูต้องชนะนะ เข้ามาได้เลยสีจิ้งหมิงฉันอดใจไม่ไหวแล้ว รีบเร่งอยากไปตายนักใช่ไหมได้งั้นฉันจะสนองให้ การประลองครั้งนี้ฉันเป็นผู้คุมกฎ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดสติหรือขอยอมแพ้ จะถือว่าการต่อสู้สิ้นสุดลง ไม่อนุญาตให้โจมตีซ้ำ อาจารย์ใหญ่จากมหาวิทยาลัยจิ้นเฉิง เจียงเสวียน พลังวิเศษธาตุน้ำ ปรมาจารย์ขั้น8แน่นอนว่าไม่ต้องออมมือ ยังมีพวกเราอยู่ไม่ต้องกังวลว่าจะถึงแก่ชีวิต ทั้งสองฝ่ายเตรียมตัวให้พร้อม 3 2 1 เริ่มได้ นี่คือพลังวิเศษสายเสริมแกร่งระดับเอสงั้นเหรอ ซีจิ้งหมิงฉันจะให้เวลาแกเตรียมวิชาเวทมนต์ต่อสู้ระดับเอสของแกออกมา ฉันจะทำให้แกพ่ายแพ้จนต้องยอมจำนนแต่โดยดีณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละเอาละครับ ถ้าคิดว่าพระเอกของเรามีพลังแค่นี้นะครับ คิดผิดไปแล้วนะครับ ถึงคาดละ ส่วนเรื่องราวในตอนหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ